ครับวันนี้ผมจะพาไปเลือกซื้อประตูง่ายๆแค่ปลายนิ้วเลยครับ เราไปที่นี่เลยครับ scghome.com แล้ววันนี้ผมมี 5 ชนิดประตูของแบรนด์ UNIX ที่จะมาแนะนำกัน ลองคีย์เลยครับ ประตูชนิดแรกนะครับก็คือประตู UPVC หรือที่เราเรียกว่าประตูไวนิลผลิตจากวัสดุโพลิเมอร์เกรดพิเศษ มีแบบที่สามารถติดตั้งได้ทั้งภายในและภายนอกได้ก็คือรุ่น UPVC Hybrid ข้อดีนะครับก็คือเป็นวัสดุทดแทนไม้ปลวกไม่กินทนแดดทนฝนมีอายุการใช้งานนาน ประตู UPVC ของ UNIX สามารถปรับใสขอบบานประตูได้ ข้อควรระวังบานภายนอกควรอยู่ในพื้นที่ที่มีหลังคาหรือกันสาดเดี๋ยวนี้นอกจากบานสีขาวแล้ว ยังมีสีให้เลือกหลากหลาย เราสามารถเลือกในเว็บไซต์ได้เลย อย่างเช่น สี Honey Oak หรือสี Coffee Walnut ประตูชนิดที่2นะครับเราเรียกว่าประตู HDF หรือเรียกง่ายๆว่า เป็นประตูไม้อัด ผลิตจากแผ่นใยไม้อัดความหนาแน่นสูง ข้อดีก็คือสามารถทำสีได้ นิยมใช้สำหรับงานภายใน ประตูชนิดที่ 3 นะครับ ประตู PVC ใช้สำหรับประตูห้องน้ำไม่ควรใช้งานภายนอก เพราะว่า PVC เนี่ยเวลาโดนแดดแล้วเนี่ยจะกรอบและก็เสื่อมง่ายประตูชนิดที่ 4 นะครับก็คือประตูไม้เบญจพรรณข้อดีของไม้เบญจพรรณก็คือทำมาจากไม้จริงเลย เวลาเราเอาไปใช้ตกแต่งบ้านเนี่ยจะให้ความรู้สึกอบอุ่น โดยคุณสมบัติของไม้จริงจะเกิดยืดหดตัวตามสภาพอากาศ แต่ด้วยเทคโนโลยีของ UNIX มีการอบเพื่อลดความชื้น ซึ่งจะช่วยลดปัญหาการบวมหรือการยืดหดตัวของประตูได้ ประตูชนิดที่ 5 นะครับ เราเรียกว่าประตูเมลามีน ผลิตจากแผ่นไม้อัดหนาแน่นปานกลาง เคลือบด้วยสารเมลามีน ข้อดีก็คือ ลดรอยขีดข่วนใช้ภายในที่ไม่โดนแดดฝนสำหรับคนที่กำลังมองหา จะเลือกประตูหน้าต่างอุปกรณ์สำหรับบ้านที่ไหนดี เข้าไปที่นี่เลยครับ เว็บไซต์ scghome.com ได้เลย พิมพ์คำว่า UNIX เพื่อดูสินค้าอื่นๆ เช่น หน้าต่าง พื้นไม้ เครื่องครัว หรือพิมพ์หาแบบเฉพาะเจาะจงได้เลย สมมุตินะครับว่าเราจะซื้อประตู PVC ก็พิมพ์คำว่าประตู PVC สามารถเลือกดูและมีราคาให้เปรียบเทียบ ชอบใจก็สั่งซื้อผ่านออนไลน์ กรอกชื่อที่อยู่ จัดส่งถึงบ้านได้เลยครับ สะดวกมากๆ UNIX คุณภาพครบงบลงตัว